ครับขอบพระคุณน้ำใจงามๆจากพี่ๆทุกท่านเนาะ สวัสดีค่ะคุณดุษณีนะครับผม สวัสดีค่ะอ้าวใครรู้นะครับผมบอกผมหน่อยนะครับนะครับผม อ่าภาษาอังกฤษนี้สวัสดีค่ะนะครับผมเดี๋ยวผมใส่ประแจให้เด้อรับประแจไหมครับรับประแจไหมถามก่อนเนาะนะครับผมแม่เอื้อสวัสดีค่ะนะครับผม สวัสดีค่ะน้องตุ้ยจากพี่พรพี่มนสวัสดีครับพี่พรพี่มนนะครับผม น้องเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วครับนะครับผมต่อกับพี่ยูได้ ได้หนึ่งบาทนะครับผม <laughs> ถูกเหมือนตลาดขายเสื้อผ้าตลาดนัดเลยนะครับคุณแจ้งสวัสดีค่ะนะครับผมทีแรกเหลือห้าร้อยเลยบอกพี่ยูอย่าอันคิดผมแพงหลายลดให้ผมหน่อยเขาเลยลดให้เหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับนะครับผม นะครับสวัสดีทุกบ้านจากพี่พรพี่มนเลยค่ะนะครับผม สาวยุทธยาสวัสดีค่ะจากแม่เอื้อครับ พี่พรพี่มนก็หัวใจกอดๆมานะครับผม ตุ้ยเด็กเด็กเด็ก เด็กอะไรเอ่ย หมายถึงอะไรนะ แม่ดุษณีก็หัวเราะอะไรคุงเท้า กดดูแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาอนุญาตให้ตั้งนาน แล้ว คุณพรพิมลสวัสดีค่ะนะครับผม เขาตอบรับการเป็น partner แล้วเย้ แจ๋ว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  เจ้าสีหูตีนะครับผมพี่นาฏบอกนะครับผม แก้วนะครับผม คนเมืองยศสวัสดีค่ะนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปเปิดเหรียญให้แก้วโอ้ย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 ตบมือก่อนฉลองก่อนฉลองก่อน ลงจากน้องตุ้ยก่อนได้เลยเย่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 โยนเหรียญกันโยนเหรียญกันพวกเราแก้วนะครับผม แสดงความยินดีกับพี่มาลีด้วยครับเป็น partner เรียบร้อยแล้ว ดีใจด้วยครับพี่มาลีนะครับผม อ่า partner ป้ายแดงนะครับผมตอนนี้ก็แจ๋วเลยนะครับผม ตัวเคนะ เด็กใหม่ถามก่อนอ๋อใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคขอบคุณที่เตือนพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่เตือนครับ โอเคโอเคเลยรู้กันครับ ขอบคุณครับนี่แหละการมีทีมงานอยู่หลังบ้านมันดีแบบนี้แหละครับเราไม่สะดวกที่จะเข้าไปดูก็มีทีมงานเราเข้าไปดูให้เนาะเย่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 เก่งมากสุดยอดเลยผ่านฉลุยส่งไม่กี่วันนะครับจบงานนะครับผมสุดยอดเลยนะครับผมนะครับพี่มาลีคนเก่งนะครับผมนะครับรอสู้กันมาหลายเดือนแล้วนะครับผมสุดยอดจริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาลุกเป็นไฟนะครับผมเนี่ย <laughs> ส่งวันเดียวงานผ่านเลย แจ๋วเลยนะครับผมตอบรับเลยจบเลยนะครับผมสุดยอดพี่สาวคนเก่งเนาะนะครับผมสุดยอดเลยเย่เย่เย่โอ้ยโอ้ยตาร้อนยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านเลยจบข่าวนะครับผมสุดยอดเลยนะครับผมโอ้ยโอ้ยดีใจด้วยครับจากบ่าวกี้ครับนะครับผมพี่มาลีก็หัวใจบวกๆจากสาวอยุธยานะครับฉลองฉลองฉลองบ่าวเพชรเอ้ยบ่าวเพชรอยู่บนต้นทุเรียนลงมาฉลองไม่ได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับนะครับผมพี่มาลีพี่มาลีจากบ่าวกี้ครับนะครับผมแจ๋วเลยนะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับโอ้โหนะครับมันหอมหวานอย่างนี้นี่เองนะครับผมคนทำให้เก่งมากนี่นะครับโยนกันไปโยนกันมาสรุปแล้วคนที่เก่งก็คือคนดันนี่แหละนะครับผมนะครับผมรับคนเดียวก็ได้นะครับผมมันไส้ <laughs> หยอกพี่นะครับผมโต๊ะจีนโต๊ะใหญ่เลยเลี้ยงโต๊ะจีนเลยจัดไปบ่าวเพชรบ่าวเพชรลงมาก่อนลงมาก่อน <laughs> เออทีมงานเรานะครับผมหยอกล้อกันได้ทุกคนนะครับผมนะครับสนุกสนานเฮฮาทีมงานเรานะครับไม่ซีเรียสกันนะครับผมสบายๆนะครับผมหยอกล้อกันได้ทุกคนเนาะนะครับผมบ่าวเพชรนะครับผมเย็นนี้เรามีเจ้าภาพแล้ว <laughs> แจ๋วนะครับผมสุดยอดสุดยอดนะครับผมโอ้ดีใจด้วยนะครับผมนะครับตื่นเต้นไปเลยนะครับผมใจตุ้มๆต่อมๆเลยนะครับผมนะโอ้ยให้บ่าวเพชรเลยจัดไปจัดไปกินนมนอนบ่าวเพชรนะ <laughs> ของพี่นาฏต้องอันน้ำอันนี้ใช่ไหมนะครับผมน้ำเก๊กฮวยเนาะนะครับผมสุดยอดเลยเอาไว้ต้อนรับแขก